ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
แหมเวลามันครับคนเดียวนะจริงๆมันต้องครับ3 คน
ใช่ครับ3คนตอนนี้เขารอดแล้วแต่เขาแค่อยู่ในช่วงที่กักตัวรอบที่2แค่นั้นเอง
ใช่ไหมฮะ เหรอ แต่ว่าจริงๆแล้วเทปนี้ออกอากาศไปเนี่ยเขา
น่าจะหายแล้ว
หายตั้งนานแล้วแต่ว่าเราจำเป็นต้องทำงาน The Show Must Go On อย่างที่พูดกันตั้งแต่ต้นนะฮะว่างานมันต้องไปก็ต้องเดินกัน
ครับ ครับ
แต่วันนี้โชคดีเหลือเกินท่านผู้ชมที่ได้ทำรายการวันนี้
ครับ
ของผม2 คน จริงๆเรา4 คนเนี่ยรักญี่ปุ่น
ครับ
ทั้ง4 คนเลย
มาก
พูดตรงๆนะฮะไม่ได้โน่นนี่เลยรักมากแล้วก็ไปกันบ่อย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเนี่ยผม ไปทุกปีผมพูดได้แบบว่า
อาต๋อยเป็น Japanese lover เป็นญี่ปุ่นเป็นคนชอบมาก
คือ ผมชอบอะไรหลายๆอย่างเขาแล้วก็คิดว่าเอามาบางส่วนที่มันดีที่ดีนะของเขาเอามาพัฒนางาน ทั้งในด้านอาหารด้านของการท่องเที่ยวด้านของศิลปะวัฒนธรรมด้านของการทำจักสานอะไรผมเอามาทำเยอะแยะเลยแต่ว่าเพียงแต่มันไม่ได้เอามาออกอากาศอย่างนี้เท่านั้นเองแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ที่ว่าโชคดีเพราะว่าร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ครับ ครับ ทามารุยะฮอนเทน
ทามารุยา ครับ Tamaruya Honten เนี่ยเขาเก่งด้านไหนยังไง
จริงๆเขาเก่งเขาตัวเขานะเขาชัดเจนในเรื่องของเนื้อมากเลยเขาเก่งเนื้อเก่งลิ้นอะไรที่เป็นวัวเนี่ยเขาเก่งมากเลยหมูก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็
แล้วเจ้าของเนี่ยเป็น
เป็นคนญี่ปุ่น
แท้ๆเลย
อยู่ญี่ปุ่นเลยครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของ
จะเป็นญี่ปุ่นแล้วไม่อยู่ญี่ปุ่นจะอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อ
เขาเริ่มต้นจากญี่ปุ่น้
อ๋อเอ ย
เริ่มต้นจากญี่ปุ่น
อ๋อ เลอะเทอะแล้วเขาเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆเป็นเจ้าของเป็นญี่ปุ่นจริงๆแล้วก็มาเมืองไทยแล้วมาเปิดร้านมาเปิด Tamaruya Honten
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเขาเก่งเรื่องเนื้อจริงๆเนื้อเนี่ยเวลาที่ทานจริงๆเนี่ยเราเคยทานลิ้นย่างเนี่ยทานเนื้อย่างอะไรต่างๆร้านนี้มีหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
มีลิ้นย่างแบบย่างสดๆแบบว่า กินกับวาซาบิแล้วบีบมะนาว
เขา เรียกอะไรเป็นยากินิคุครับเป็นปิ้งย่างอย่างเงี้ยเป็นเตาอย่างเงี้ยแล้วก็ปิ้ง
ใช่ ใช่ ใช่
ปิ้งเงี้ยปิ้งไปปิ้งมาแล้วมันออกเป็นอย่างงี้
ทุกเนื้อมีหมดเลย
ครับผม
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ เวลาที่จะกินเนื้อพวกนี้โดยเฉพาะถ้าเกิดกินเนื้อดิบหรือกินเนื้อสดอะไรพวกนี้มันจะต้องกินกับวาซาบิ นี่วาซาบิร้านนี้มันมีข้อแตกต่างวาซาบิร้านนี้นี่คือวาซาบิสดจริงๆครับ
เป็นต้นๆอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่ฮะ ให้ทายว่านี่เท่าไหร่ ให้ทายเล่นๆเอาจริงๆเอาแบบที่คุณมีภูมิรู้แล้วอย่ามามั่ว
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆวาซาบิไม่เคยรู้เลยเอา
แล้ว
200ได้ไหม
โอ้โห ถามว่ากี่พันดีกว่าครับ คุณรู้ไว้ด้วยครับเพราะนี่คือวาซาบิของชิซูโอกะ
โอ
ชิซูโอ้กะเป็นเมืองเมืองหนึ่งซึ่งมีภูเขาลำธารต้นน้ำต้นไม้ มันเป็นเชิงเขามาอย่างนี้แล้วน้ำพอเวลาที่มันไหลลงมามันก็จะมาเหมือนกับมันมีที่ราบสักนิดๆเป็นแอ่งๆตรงนั้นที่ก็จะใช้ปลูกวาซาบิกันปลูกวาซาบิกันตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยวาซาบิกว่าจะโตเนี่ยต้นเล็กๆอย่างนี้นะแล้วก็โตแล้วเอามากินได้หนึ่งต้นอย่างเงี้ยใช้เวลาเกือบ2
อ่า อ่า
ปี
โอ้
ปีครึ่งถึง2 ปีถึงจะได้หัวแบบนี้ขึ้นมา
ปลูก
และไอ้หัวใหญ่ๆแบบนี้ไม่ใช่มีทั่วญี่ปุ่นนะครับ วาซาบิมันมีทั่วญี่ปุ่นจริงครับแต่ชิซูโอกะเป็นเมืองเมืองหนึ่งซึ่งสุดยอดที่สุดของวาซาบิ แล้ววาซาบิถ้าจะกินให้อร่อยจริงๆมันไม่มีทางเลยว่าเอาวาซาบิมากัดก๊อบก๊อบก๊อบแล้วเผ็ดไม่เผ็ดนะฮะ
โอ้ ไม่เผ็ด
ไม่รู้เรื่องเลยต้องมาฝนกับหนังปลาฉลาม นี่เขาหนังปลาฉลามจริงๆและนี่ฝนสดออกมาให้เห็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วด้วยแต่วันนี้ก็จะมาสอนเมนูเมนูหนึ่งที่เรียกว่าซุปหางวัว
ครับ
แต่เป็นซุปหางวัวแบบญี่ปุ่น
แบบญี่ปุ่น
ไม่ใช่ซุปหางวัวแบบไทยๆ
ครับครับ
และไม่ใช่ซุปหางวัวที่ท่านเคยรู้จัก
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณลักษณ์วงใหญ่จากร้าน Tamaruya Honten Japanese Style BBQ ครับ สวัสดีครับเชฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชฟ
เชฟผมถามนิดเดียวเขาครับ
ได้เลยครับเชิญเลย
เชฟเป็นอะไรคุณอาภาพรไหมครับ
<laughs> ไม่ได้เป็นไรครับผม
เห็นคุณอาภาพรก็พูดเชฟลัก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  อุ้ย
คนละเรื่องคนละเพลงนะคุณเอามั่วแล้วเขาชื่อเชฟลักษณ์ครับลักษณ์วงใหญ่นะฮะ
ครับ
Tamaruya Honten อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตึกอโศกอยู่ที่ตึกฟิโก้นะครับอโศกอยู่ที่อโศกนะครับผม
ครับผม
พอดีบริษัทของเราเปิดมาตั้งแต่ 11 ปีถ้าจำไม่ผิดนะฮะ 11 ปีบริษัทก่อตั้งตั้งแต่ปี
ครับ
1875 น่าจะ 64 ปีแล้วครับผมไม่
1,800 ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ฮะ
100 กว่าปี
46 ปี
46 ปีก็ 1970 46
เมื่อกี้คุณบอกว่าหนึ่งคุณบอกบริษัทคุณตั้งเมื่อไหร่นะฮะ
1875
ถ้า 1,875นะมัน 100 กว่าปีแล้วฮะ
เป็นร้อยแล้วนะ ต้องเป็น19
เชฟฮะออกไปเรียนหนังสือก่อนเลยฮะ
คุณครับใจเย็นเขาก็ตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้นนะฮะ
ครับ
เขาก็ตื่นเต้น
ทำในญี่ปุ่นแต่พอมาเมืองไทยเขาชำนาญเรื่องเนื้อจริงๆ
ครับ
ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องชำนาญเรื่องนี้จริงๆเลยและที่สำคัญที่สุดคือท่านผู้ชมครับนี่คือซุปหางวัวสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ที่ท่านจะได้เห็นวันนี้ มันแตกต่างจริงๆขอเชิญชมเลยครับว่าเขาทำกันอย่างไรเขาเรียกภาษาญี่ปุ่นว่า
โคมูทันครับ
โคมุทันครับ นี่ครับร้านของเขา ร้านเขา <laughs> เล็กๆเห็นไหมฮะเล็กนิดเดียวเลยนะฮะเบิ่มเลยนะครับเอาครับเริ่มต้นจาก
ตอนแรกก็เราก็จะ
ตั้งน้ำให้เดือด
ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็
เอาอะไรใส่ลงไป
หางวัวไอ้ขากระดูกวัวครับผม
กระดูกขาวัว
ครับผม
นะที่เรียกว่าหน้าแข้ง
หน้าแข้งส่วนหน้าแข้งอย่างเดียวครับผม
หน้าแข้งใส่ลงไปต้มนะฮะต้มอยู่อันนี้ต้มครั้งแรกก่อนนะฮะเพื่อให้คาวล้างทั้งหลายมันออกเลือดทั้งหลายมันออกให้หมดให้เรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับล้างให้สะอาดครับ
ล้างให้สะอาดอีกทีล้างน้ำสะอาดอีกทีนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เมื่อกี้เราต้มล้างเลือดนะครับพูดตรงๆคราวนี้นำกระดูกนั้นมาเคี่ยวต่ออีก
7 ชั่วโมงครับผม
7 ชั่วโมงท่านผู้ชม7 ชั่วโมงจนเต็มไขกระดูกทั้งหมดที่มันอยู่ในกระดูกทั้งหมดเอามากรองครับ
ครับผม
เอาน้ำซุปนี่มากรอง
ใช่ครับ
เอาเศษทั้งหลายเอาหมดให้เหลือแต่น้ำซุปใสๆที่เห็นอยู่นั้น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
คราวนี้หางวัวจริงๆเหมือนกันเลย
ก็วิธีเหมือนกันครับคือ
แรกสุดคือเอามาต้มกับน้ำก่อน
ต้ม ใช่ครับ
ล้างเลือด
ล้างเลือดและล้างด้วยน้ำสะอาด
ล้างเลือดล้างสิ่งสกปรก
ล้างความสะอาดให้สะอาดให้หมดครับผม
ให้มันสะอาดเลย ล้างจัดแล้วเอามาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ล้างน้ำจนสะอาดเรียบร้อยนะท่านผู้ชมแล้วจึงเอากลับไป
เอามาต้ม ต้มอีก5 ชั่วโมงครับ
อีก5 ชั่วโมงเคี่ยวเต็มๆเลย5 ชั่วโมงเต็มๆท่านผู้ชม
ครับผม
มันจะได้ออกมาอย่างนี้เลยท่านผู้ชม
ใช่ครับ
มันจะยุ่ยอย่างนี้เลย และนี่ข้อแตกต่างจากของที่เราทานของมุสลิมนะฮะเขาเอาออกเลยเขาเอาออกทั้งหมดเลยเอาน้ำซุปเมื่อสักครู่นี้ที่เรากรองไว้ใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับผม
มาต้มอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ต้มให้เดือดใส่อะไรครับ
ใส่เกลือครับผม
ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง
แล้วก็กระเทียมฮะ
กระเทียมบดครับท่านผู้ชม
ครับผม แล้วก็นมฮะนมสดครับ
นี่ครับนมสด ใส่ลงไปครับ แล้วก็
แล้วก็ใส่ เนื้อ
ส่วนที่เราแกะไว้ของหางวัวนั่นแหละใส่ลงไป
ที่แกะไว้หางวัวใส่ลงไปครับ
นี่ผมน้ำลายไหลเลยนะครับเชฟ นี่ครับแล้วก็ช้อนฟองทิ้ง
ใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็เสิร์ฟในชาม
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับ
เครื่องเคียงก็จะมีต้นหอมซอยครับ
โรยด้วย ต้นหอมซอย
แล้วก็งาขาวคั่วครับ
ขาดไม่ได้เลยเซซามิงาขาวนะครับไว้เซซามิ
แล้วก็พริกไทยฮะ
พริกไทยป่นใส่อีกนิดหนึ่งนี่นะครับ
ครับ ครับผมเป็นว่าเสร็จวิธีครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการซุปหางวัวครับ คุณอ๊อ คุณไม่เคยทานผมการันตี
ผมไม่เคยครับ
ผมว่าอย่างนั้นผมก็เลยบอกเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยให้เอามาโชว์เชฟจำได้ไหม
ใช่ครับผม
ที่เราเอามาโชว์นี่คือกระดูกหน้าแข้งมัน
ใช่ครับนี่คือหน้าแข้งครับผม
นี่เนี่ยแล้วมันมีไขกระดูกอยู่ข้างในไงท่านผู้
อยู่ด้านในเนี่ยฮะ
ใช่ฮะ
ชมใช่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 
ใช่ครับ
เราเคี่ยว7 ชั่วโมงนะท่านผู้ชม
บ้าแล้ว
เคี่ยวจริงๆแล้วเคี่ยวไปไอ้ไขกระดูกที่ออกมามันจะเป็นน้ำสีคล้ายๆ
ขาวๆอ่ะ
ใช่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 คล้ายๆน้ำแป้งงั้นนะ
ครับผม
อ๋อก็คือตัวไข่เนี่ยเหรอ
นั่น ใช่ใช่
ใช่ครับ
โอ้โห
เสร็จแล้วเรามากรองสิ่งที่สกปรกออกให้หมด
ใช่ครับผม
เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมส่วนที่เป็นหางวัวคือส่วนนี้
ใช่
ส่วนที่เป็นหางวัวจริงๆคือส่วนนี้อันนี้เราเคี่ยวนาน
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
โอ้โห 5 ชั่วโมงแล้วก็เอาตัว
พอเคี่ยว เอาเนื้อมัน
เนื้อมันออกมาเป็นเส้นๆนะ
ออกมาใช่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 แล้วเราเอามาทำแบบนี้ท่านผู้ชมมันเลยออกมาเป็นลักษณะนี้ความจริงอันนี้มันเป็นเครื่องเคียงนะ
เดาะเกลือเข้าไปอีกหน่อย
ใช่ครับ
ที่กินกับอะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อ
ใช่ครับ จะใส่ข้าวก็ได้นะครับเป็นข้าวต้มก็ได้ครับตรงนี้ลูกค้าบางท่านก็ชอบตรงนี้ใส่ข้าวต้มเหมือนข้าวต้มซุปหางวัวอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้ววันนี้ที่เอามาโชว์นะท่านผู้ชมอันนี้สวยงามมากที่ผมบอกไปแล้วเรื่องของวาซาบิผมพูดถูกใช่ไหม
ใช่ไหม ครับ ใช่ฮะขีดละ500 บาทครับผม
ขีดละนะครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะไม่ใช่กิโลละนะขีดละ500
ขีดเดี๋ยวนะ
500 กิโลละ
บาทนะครับ
โอ้
5,000ครับ
กิโลละ 5,000 บาทครับ
บ้าแล้ว
ครับผม
ผมไม่ได้พูดเลยนะเพราะฉะนั้นต้นนี้ถ้าผมจับอย่างนี้เอามือจับอย่างนี้ถ้ากิโลละ 5,000 อย่างน้อยอันนี้มีเกือบ 2,000 แล้วครับ
โอ
ครับ
้
ถูกไหมครับใช่นะครับเรามาทานกับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อนะฮะตัวนี้เป็นเนื้อ
เนื้อ A4
อีทีบแล้วครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ striploin นะครับผม
ส่วนอันนี้ที่ผมพูดถึง
ลิ้นครับผม
ลิ้นอันนี้กินสดๆเลยได้
ไม่ <laughs> ครับผม
เอาไม่ได้เหรอต้องปิ้งหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับผม
ต้องปิ้งต้องปิ้ง
แล้วก็กินกับวาซาบิแล้วบีบมะนาวนิดนึง
ใช่ครับผมใช่ครับเดี๋ยวน้ำจิ้มของเราจะมีหลายอย่างให้ลูกค้าเยอะแยะเลยตรงนี้ทั้งกระเทียมปั่นแล้วก็ต้นหอมวาซาบิแล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมซอยตัวนี้เป็นน้ำจิ้มของมิโซะกินกับชันฉูก็คือผักคอสเนี่ย
ใช่ ใช่
ครับผม
ท่านผู้ชมเชื่อไหมและญี่ปุ่นสู้ไทยไม่ได้ไปญี่ปุ่นจริงๆก็สู้ไทยไม่ได้เราเหนือกว่า
ยังไงครับ
ญี่ปุ่นไม่มีพริก
โอ้ใช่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 
ไม่มีพริกขี้หนูอย่างนี้ญี่ปุ่นเองมากินเมืองไทยยังตกใจอ่ะเฮ้ยมันอร่อยนะอร่อยดิแต่ประเทศยูไม่มี
ไม่มีพริกเออใช่ไม่มีพริก
ไม่มีอย่างเราเขามีวาซาบิเขามีวาซาบิเอาละฮะคราวนี้ที่ทำมาเนี่ยผมก็จะลองให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับว่าอันนี้ท่านผู้ชมนี่ครับ
มีวาซาบิ
ทำออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้
เท่ากับว่าในถ้วยนี้ก็คือหน้าแข้งกับหางวัวล้วนๆเลยนะเนี่ย
ถูกต้อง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 ครับไขกระดูกครับไขกระดูกล้วนๆนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะแต่นี่แหมมันข้าวมันเยอะไปนิดนึงนะเดี๋ยวผมกลัวกินแล้วของเขาเสียผมขออนุญาตใส่มาในนี้แล้วกัน
ไขกระดูก
นี่เวลาที่ผมทานจริงๆนะท่านผู้ชม คือผมก็เป็นคนแบบนี้แหละครับผมก็จะทานอย่างเงี้ยนี่ชูแวบ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ มันอร่อยแบบ
อ้าวลอกกันบ้าน
ผมไม่รู้จะพูดไงมันอร่อยแบบ แล้วถ้าโดยปกติถ้าผมทานเองจริงๆผมก็จะโรยเกลือลงไปอีกหน่อยนึง โรยเกลือใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
เอาเกลือเม็ดไอ้เกลือป่นอ่ะเกลือป่นอ่ะไม่ใช่เกลือเม็ดพูดผิดครับแล้วก็เอามาทาน มันมีความสุขมากคุณผู้ชม มันเป็น เวลาไปกินเนื้อย่างเนื้อปิ้งอ่ะกินจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกินแต่เนื้อเปล่าๆไงนะกินกันไปกินเสร็จแล้วตบด้วยไอ้นี่
ซุปเนี่ย
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
ตัวนี้จะตบท้ายนะครับใช่ครับ
เป็นตัวตบใช่ไหมฮะเป็นตัวตบ
อัน
เป็นเหมือนข้าวต้มพวกนี้ครับ
นี้หอมมากนะคุณผู้ชมครับถ้าคนที่ชอบทานเนื้อแล้วคุณมาเจอกลิ่นตัวซุปหางวัวนี่นะคุณจะชอบเลยเพราะว่ามันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นของเนื้อมาเบาๆแล้วตัวน้ำซุปเนี่ยมันผมใช้คำว่านวลปากอะนะมันจะกลมกล่อมมากและเกลือที่เขาเดาะเข้าไปนิดนึงเนี่ย
โอ้โห
ไม่มีผลมากแต่ว่ารสชาติไม่มีหวานออกแล้วมันหอมอะหอมหน้าแข้งอะ ถ้าเดาไม่ผิดคือหอมอันเนี้ย เจ๋งมาก
อีกครั้งหนึ่งครับร้านอยู่ที่
ตึกฟิโก้อโศกครับผม
ไปนะครับอย่าพลาดกับความอร่อยแบบนี้วันนี้ขอบคุณคุณลักษณ์วงใหญ่ขอขอบคุณร้าน
ครับผม
Tamaruya Honten ครับ Japanese Style BBQ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดอะไรเด็ดๆดีๆอย่างเงี้ยพยายามเอามาบอกเวลามันน้อยไม่งั้นจะเล่าเรื่องวาซาบิให้ฟังเล่าอะไรให้ฟังอีกตั้งเยอะแยะ แต่นี่คือครัวคุณต๋อยครับเราพร้อมเสมอที่จะนำสิ่งดีๆมามอบให้กับท่านลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
เรามารู้กันว่ากรดโฟลิกในอาหารเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับมีส่วนช่วยในกระบวนการเผาผลาญโปรตีนนะครับมีความสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดง
ครับ เช้าก็กินหมู่หนึ่งใช่ไหม มากลางวันกินหมู่สอง กินหมู่สาม
ปลากระบอกไข่ทอดราดน้ำปลาครับ มันแตกต่างจริงท่านผู้ชม
จิ้มซอสพริกก็ได้แล้วกินกับข้าวนะบอกเลยว่า หยุดไม่ได้
อร่อยมากเลยอ่ะผมเทียบกับไข่ปลาคาเวียร์เลยถ้าเป็นผมเทียบ ผมว่ามันอร่อยแบบนั้นเลย